ข้าพระพุทธเจ้า ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคต พร้อมทั้งพระสัทธรรม พระอริยสงฆ์ขอคารวะครูบาอาจารย์ทุกท่านปรมาจารย์ทุกท่าน มีสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพระมรังสี สมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระเป็นต้น ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ขอความสุขความเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้รายการพุทธธรรม ก็ได้กลับมาพบกับท่านอีกวาระหนึ่ง ได้นำหัวข้อธรรมจากพระไตรปิฎก อังคุตตรนิกายทุกกนิบาต มาอธิบายขยายความให้ท่านผู้ฟังได้สดับรับฟังเกี่ยวกับธรรม อันทำให้งามสองอย่าง คือธรรมอันนี้บุคคลใดนำไปปฏิบัติได้ก็จะทำให้งาม อ่าคือในโลกนี้ ในโลกนี้ทั้งหมดขาดธรรมสองอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าขาดธรรมสองอย่างนี้ก็ถือว่าไม่งาม พระพุทธเจ้าสอนให้งามอ่าอยากอยากงามทำไงอยากเป็นคนงามอย่าวู่วามโกรธง่ายท่านบอกว่าอย่างนั้น ธรรมสองอย่างนี้คืออะไรก็คือหนึ่งขันติความอดทน สองโสรัจจะความสงบเสงี่ยม ความอดทนอดทนได้อดได้ทนได้ เพื่อบรรลุความดีงาม และมีความมุ่งหมายอันชอบ อันชอบธรรม ส่วนโสรัจจะก็คือความสงบเสงี่ยม อัธยาศัยงาม รักความประณีตหมดจด ระเบียบเรียบร้อยดีงาม สองอย่างนี้เท่านั้นที่จะทำให้คนงามได้ คนจะงามขนาดไหนจะเป็นนางงามจักรวาล แต่ถ้าขาดขันติความอดทนหรือว่าโสรจะความสงบเสงี่ยมแล้วก็ยังไม่งามเพราะทำไมถึงไม่งาม ความอดทนนี้จะทำให้คนงามงามอย่างไรคนงามคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า ท่านบอกว่างามในงามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน จัญญาในโสรจะ งามใบหน้าก็คือ มีความอดทนก็คือขันติ โสรจะนี่เป็นจัญญา คนจะสวย คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต ถ้าหากว่าเอาเอาคำนี้มามาเทียบ มันก็เข้าหลักเหมือนกันคนที่แต่งขึ้นมาคนแรกก็ถือว่า คนนั้นรู้จักธรรมสองประการนี้ ว่าธรรมคู่นี้ปรากฏในอังคุตตรนิกายทุกกนิบาตข้อที่ สี่ร้อยสิบ และ สี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งปรากฏคำว่าธรรมอันทำให้งามปรากฏเพียงขันติหนึ่งโสรจะหนึ่ง ท่านอธิบายขันติได้แก่ อธิวาสนขันติ ความอดทนคือความอดกลั้น โสรจะได้แก่ความเรียบร้อยความสงบเสงี่ยม กระทำให้เป็นผู้มีกายและวาจางาม ในอภิธรรม ข้อที่ สิบห้าท่านแสดงขันติและโสรจะไว้เช่นกัน ซึ่งอรรถกถาขยายความว่า ความเป็นผู้อดทน คำกล่าว คือความอดกลั้น ชื่อว่าขันติ ความเป็นผู้ยินดีร่าเริง ชื่อว่าโสรจะ อันธรรมอันทำให้งามคือขันติและโสรจะนี้ โดยใน โดยในวินัยนี้ พระองค์ทรงเล่าเรื่อง ทีคาวุกุมาร ผู้ใช้ขันติโสรจะตามคำสั่งสอนของ พระเจ้า ทีคีติ โกศล ผู้เป็นราชบิดา ทรงเล่าเรื่องนี้เพื่อ ขจัดความบาดหมางแตกแยกกันของหมู่พระภิกษุสงฆ์เมืองโกสัมพี โดยพระเจ้าพรหมทัต กาสิกาสิกราช ยกทัพมายึดเมืองของพระเจ้า ทีคีที ทีคีติ แล้วก็สังหารพระราชพระขอสังหารพระราชาและพระมเหสี มีเพียงพระราชกุมารเท่านั้นที่รอด ต่อมา พระราชกุมารทีคาวุ มีโอกาสสังหารพระเจ้าพรหมทัต แต่ไม่ทำเพราะประพฤติตามโอวาทของพระราชบิดาที่ตรัสสั่งไว้ว่า เจ้าเห็น เจ้าอย่าเห็นแก่ยาว เจ้าอย่าเห็นแก่ยาวหมายความว่า เจ้าอย่าได้จองเวร ให้ยืดเยื้อ เจ้า อย่าเห็นแก่สั้นหมายความว่า เจ้าอย่าแตกร้าวกับมิตร เลวนัก พระพุทธเจ้าสั่งสอนภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายขันติโสรัจจะเห็นป่านนี้ ก็คือ ขันติโสรัจจะเห็นป่านนี้ก็คือ ได้มีแล้วแก่พระราพระราชาเหล่านั้น ผู้ถืออาชญาผู้ถือสัตราวุธ ก็ การที่พวกเธอบวชในพระธรรมวินัยอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้ จะพึงอดทนสงบเสงี่ยมนั้น ก็จะพึงงามในพระธรรมวินัยนี้แน่ จะเห็นว่าขันติ มีบทบาทในการควบคุมความโกรธเรียกว่า อธิวาสนขันติ ส่วนโสรัจจะมีบทบาทต่อการควบคุมความโกรธไว้ เช่นยิ้มพูดปกติเป็นต้น ลักษณะผู้มีขันติ กล่าวถึงขันติว่า ในปรมัตถธรรมโชติกะ ปรมัตถโชติกะนั้นจะกล่าวว่า ขันติในที่นี้หมายถึงอธิวาสนขันติ ภิกษุผู้ประกอบด้วยขันติแล้ว ย่อมไม่ ย่อมไม่มีอาการผิดปกติมั่นคง เป็นผู้เหมือนไม่ได้ยินเสียงด่า ที่บุคคลด่าด้วยอโคสวัตถุ คือเรื่องเรื่องเรื่องด่าสิบอย่างอโคสะสิบอย่าง มีการด่าถึงกำเนิดถึงชาติกำเนิดด้วย แล้วก็ถึงโคตรถึงรูปประพันธ์สันฐานเป็นต้น และเป็นเหมือนไม่เห็นผู้เบียดเบียนตนเอง เหมือนขันติ วาทีดาบสผู้ถูกพระเจ้ากาสีทรมาน และปลิดชีวิตด้วยความไม่พอใจ ที่นางสนมกำนันทั้งหลาย ไปนั่งล้อมฟังธรรมกถาเรื่องขันติของท่านขันติวาทีดาบส จึงสั่งราชบุรุษ ตัดแขนตัดแขนทั้งสองข้าง และก็ถามว่า ขันติอยู่ที่ไหน ดาบสก็ทูลว่าอยู่ที่ใจ ตัดจมูกออกแล้วก็ตัดถามว่าขันติอยู่ที่ไหนดาบสก็บอกว่าอยู่ที่ใจ ตัดริมฝีปากออก แล้วก็ตรัสถามว่าขันติอยู่ที่ไหน ดาบสก็ทูลว่าอยู่ที่ใจ ตัดอะไรควักลูกตา ทักควักลูกตาออก แล้วก็ตรัสถามว่าขันติอยู่ที่ไหน ดาบสก็ทูลเหมือนเดิมว่าอยู่ที่ใจเหมือนเดิม ขันติก็อยู่ที่ใจ แล้วก็ ทำไงต่อ ควักตัดใบหูทำทุกอย่างตัดมือตัดเท้าตัดใบตัดหูตัดจมูก ควักลูกตาตัดริมฝีปากทั้งหมดแล้วไม่มีอะไรจะทำคุณโยม ถามที่ไร พระราชาตรัสถามทีไรก็บอกว่าขันติอยู่ที่ใจ ทนไม่ไหวคุณโยมพอทนไม่ไหวก็พระบาทกระทืบ ดาบสผู้ที่กำลังได้รับบาดแผลกำลังเจ็บปวดอยู่นั้น แต่ดาบสนั้นไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลงเลย อดทนอย่างเดียวมีความอดทนก็คือไม่มีความไม่มีการกล่าวกล่าววาจาที่ไม่สุภาพ มีโสรัจจะก็สงบเสงี่ยมดีเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น สุดท้ายดาบสก็เลยต้องตายไปคุณโยม ดาบสตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นอะไรไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ ส่วนพระราชาผู้ไม่มีความอดทนไม่มีทั้งขันติไม่มีทั้งโสรัจจะมีวาจาหยาบคายมีการงานที่อาหยาบกระด้างมีจิตใจที่เหี้ยมโหด ขาดขันติขาดโสรัจจะ ก็ปรากฏว่า สั่งให้จัดการศพของดาบสเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เสด็จกลับวัง พอไปถึงประตูพระราชอุทยาน แผ่นดินที่เราอยู่นี้ มันหนาเท่าไหร่หนาสองแสนโยชน์ อ่าสองแสนสี่หมื่นโยชน์ แผ่นดินนี้ไม่สามารถจะรองรับพระราชาไว้ได้เลย แยกออกเป็นช่องทำให้พระราชากลาปุ พระราชาองค์นี้ชื่อว่ากลาปุเป็นพระเจ้ากาสีพระนามว่ากลาปุ ถูกธรณีหรือว่าถูกแผ่นดินสูบ ก็ไปเกิดในนรกอเวจี ก็สุดท้ายขันติวาทีดาบสนั้นเป็นใครก็คือพระพุทธเจ้า ส่วน พระราชาเป็นใครพระราชาก็เป็นพระเทวทัต พระปุณณเถระได้ ใช้ขันติมองโลกในแง่ดี เอาไว้เสมอในการทูล ทูลตอบพระพุทธเจ้า ถึงการไปจำพรรษา ที่สุนาปรันตะว่า ตัวท่านไม่กลัวชาว สุนัน ชาวสุนาปรันตะ ผู้ดุร้ายทำร้ายเอาดอกหรือ ก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้า ผู้คนชาวสุนาปรันตะจักด่าปริพาทข้าพระองค์แล้ว ในข้อนั้นข้าพระองค์ก็จัก ใส่ใจว่า ผู้คนชาวสุนาปรันตะเหล่านี้ เป็นผู้เจริญดีแล้วหนอ ผู้ที่ ผู้คนเหล่านี้ ไม่ได้ตีข้าพระผ้าพระองค์ด้วยมือดังนี้เป็นต้น คือพูดง่ายๆว่าเขาด่าดีกว่าเขาตีถ้าเขาตีก็ดีกว่าเขาฆ่าเอาเขาฆ่าให้ตายเขาฆ่าให้ตายก็ดีกว่า ถูกทรมาน พระ ปุณณเถระท่านได้ตอบอย่างนี้กับพระพุทธเจ้า ผู้ประกอบด้วยขันติย่อมเป็นที่น่าสรรเสริญ แม้แต่ฤาษีทั้งหลายก็สรรเสริญอย่างที่ ท่านสลังพระ สลังพระ พังคะฤาษีกล่าวว่า คนฆ่าความโกรธได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศกในการไหนๆฤาษีทั้งหลายย่อมสรรเสริญ การ ละความลบหลู่ ควรอดทนต่อคำหยาบที่คนทั้งปวงกล่าว สัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญขันตินั้นว่าสูงสุด ขันติปรมังตโปติติตีติขาขันติคือความอดกั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ท้าวสักกะเทวราชก็ตรัสว่าผู้ใดเป็นคนแข็งแรง อดกั้นต่อต่อคนอ่อนแอสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญ ขันตินั้นของผู้นั้นว่าเป็นเยี่ยม เพราะคนอ่อนแอย่อม อดทน เพราะคนที่อ่อนแอย่อม ย่อมต้องอดทนอยู่เป็นประจำคนที่เข้มแข็งอดกั้น ต่อภัย อดกั้นต่อภัยไม่โต้ตอบแก่ผู้อ่อนแอ ส่วนผู้อ่อนแอ มี มีภารกิจที่ต้องทำประจำก็คือความอดทนเสมอ ส่วนพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญขันติว่าผู้โกรธ ผู้ผู้ใดไม่โกรธ อดกั้นต่อการด่าการฆ่าการจองจำได้เราเรียกผู้นั้นว่า มีขันติเป็นกำลัง ว่าเป็นพราหมณ์พราหมณ์ในที่นี้หมายถึงว่าลอยบาปลอยบุญไม่ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว ไม่มีความโกรธไม่มีความเกลียดอะไรทั้งหมด โทษของความไม่อดทนกล่าวถึงโทษแห่งความไม่อดทนห้าประการก็คือหนึ่ง ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของชนเป็นอันมาก คือไม่มีใครผู้ใดชอบคนที่ไม่มีความอดทนเช่นร้อนนิดหน่อยหนาวนิดหน่อย หรือหิวกระหายนิดหน่อยก็โวยวาย ข้อสอง มีเวรมากคือคนที่ไม่มีความอดทนมักมีข้ออ้าง ในการ ล่วงเกินผู้อื่น สัตว์อื่นเสมอจึงเป็นที่เกลียดชังและปองร้ายของผู้ที่ ล่วงเกินเช่น ลุ อำนาจความโกรธฆ่าสัตว์หรือฆ่าคน ต้องหวาดหวั่นกลัวเจ้าของหรือหมู่ญาติเขามาทำร้าย มาทำร้ายตอบคือมาแก้แค้น ข้อสามมีโทษมาก คือ คือตำตำหนิหน้าตำหนิ คบกับใครก็มักจะคบไม่ได้นาน เก็บเรื่องเล็กน้อยมาเป็นอารมณ์ขัดแย้งเสมอ และต้องได้รับโทษมาก รับโทษมาก รับโทษมากหลายหลากมากประการ เป็นการ เรียกว่าหาเรื่องหาหาเหาใส่หัวไปทำนองนั้น ข้อที่สี่ ตายโดยหลงลืมสติคือไม่อาจควบคุมสภาพจิตของตนได้ เพราะจิตคุ้นเคยกับความหงุดหงิดความรำคาญใจและความโกรธมาเป็นเวลายาวนานข้อห้าเมื่อตายแล้วย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก คือเข้าถึงกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน นรกเปรต อสุรกายสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้ ก็เพราะอะไรเพราะไม่มีความอดทนนั่นเอง วันนี้เอาธรรมะที่ทำให้งามคุณโยม ทำให้งามสองอย่าง มามาอธิบายขยายความให้ฟัง เมื่อเราฟังแล้ว ก็จะได้ข้อคิดว่าไอ้โทษโทษของความอดทน โทษ โทษทีทีอานิสงส์ของความอดทนและโทษของความไม่อดทนมันแตกต่างกันไปกันคนละทิศคนละทาง บุคคลผู้มีขันติธรรมมีโสรจธรรมสองอย่างนี้อยู่ในใจ จะเป็นคนที่งามงามยังไงงามด้วยกิริยาท่าทางวาจาและการกระทำ ก็เป็นคนงามคนงาม ไม่วู่วามโกรธง่ายก็เป็นเป็นอย่างนี้เองก็มีขันติมีโสรจะนี่เอง ฉะนั้น ตรงกันข้ามก็คือผู้ที่ไม่มีขันติไม่มีโสรจะอย่างพระเจ้ากลาปุกับขันติวาทีดาบส ขันติวาทีดาบสนี้เป็นผู้สงบเสงี่ยมมีความอดทนทนต่ออากาศหนาวอากาศร้อนความหิวกระหายความเจ็บปวดที่พระราชา สั่งให้ตัดมือตัดเท้าตัดจมูกตัดริมฝีปากควักลูกตาตัดใบหู ก็ยังไม่แสดงอาการอาการไม่พอใจหรือว่าความโกรธขึ้นมาคือมีความอดทนอดกั้นอยู่ในใจ ผลสุดท้ายก็ต้องตายไปเพราะบาดแผลเพราะความเจ็บปวดนั้น ก็ไปเกิดบนสวรรค์อันนี้ก็เรียกว่า แพ้ในเบื้องต้นแต่ว่าเอาชนะในในบั้นปลาย ส่วนพระราชากลาปุ มีความสะใจสะสมใจเหลือเกินว่าได้ทำคนอื่นให้ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทนทรมานแต่สุดท้ายแล้วตนเองต้องไปนอนในนรก ไปอยู่ในนรก กลับมาถึงชาติสุดท้ายขันติวาทีดาบสนั้นก็มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าของเราส่วนพระขันติส่วน พระเจ้ากลาปุก็มาเกิดเป็นพระเทวทัตนั่นเอง ฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าโทษของขันติโทษของการไม่มีขันติกับอานิสงส์ของการที่มีขันติแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ฉะนั้นบรรดาญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายว่าอยากจะให้ตนสำเร็จประโยชน์สดที่ผลอันสูงสุดก็ต้องเอาธรรมะสองข้อนี้ไปประพฤติปฏิบัติ ว่าขันติ ปรมังตโปตีติขาความอดทนอดกั้นนั้นเป็นธรรมเครื่องเผาตบะอย่างยิ่ง งานทุกอย่างมันเหนื่อยยากลำบากทั้งหมดแต่ถ้าไม่มีความอดทนก็จะทำงานนั้นให้สำเร็จเสร็จสิ้นไปไม่ได้ งานจะเป็นทางโลกทางธรรมต้องอาศัยขันติตัวนี้ทั้งนั้นเลยคุณโยม ขันติธรรมและก็โสรจะนั้นก็มาประกอบกับความสงบเสงี่ยม พร้อมกันไปคู่กันไปอันนี้ก็คือธรรมทำให้งามชีวิตไม่เที่ยงหมุนไปสู่อำนาจความแก่ความเจ็บและความตายความพลัดพรากจากบุคคลและสิ่งของอันเป็นที่รักที่ชอบใจทั้งหลายทั้งมวลอาฉะนั้นเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎแห่งกรรม กฎเกณฑ์แห่งกฎกรรมจัดการให้หมดแล้วคุณโยมวันนี้รายการพุทธธรรมหมดเวลานะโยมนะก็ขอลาท่านผู้ฟังเพียงเท่านี้ขออนุภาพแห่งบุญและคุณพระศรีรัตนตรัยมารวมกันเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาลให้คณะเจ้าภาพทุกท่านท่านผู้ฟังทุกท่านให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดให้สมปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร